วันนี้นะคะจะทำของเล่นปุ่มกดแล้วไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แต่ว่าเราก็ทำไปกันแล้วกันนะคะ ก่อนแรกก็ เอากล่องกระดาษมาแล้วก็ตัดนะคะ เสร็จก็วาดค่ะ วาดไปวาดมา ต่อไปวาดเสร็จแล้วให้ตัดตามค่ะ ให้ตัดตามเส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้เอาอะไรมาเป็นวงกลม แล้วเราก็วาดเป็นวงกลมเสร็จแล้วก็ตัดกระดาษแล้วก็ ระบายสีนะคะ แล้วก็ติดสกอตเทปข้างบนก่อน ต่อไปแล้วก็พับให้มันเป็นรูป สามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็กดเข้าไปก็ได้อย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ